โอ้สวยมาก สวยมากสวยมาก ตอนนี้ไม่มีอะไรนะไม่มีโอ้โห โอ้โห ครับ
와우. 잠깐만, 잠깐만.
ฮาจอง welcome to Thailand
Thank you. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
ทุกคนเอาแบบชาลีบอกอีกรอบหนึ่งได้ไหมฮะ เออโห
One more time. One more time, please.
อาจุมมา อาจองโอ้กันตัวอะไรนะครับเอ๊ะ
มีใครจะให้ของน้องไหมคะเชิญเลยค่ะ
ครับใช่น่ารักมากน่ารักมาก อาจจะกลางคืนก็จะเป็นแบบนี้นิดนึงนะทุกคนจ๋าใช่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  ใช่ครับใช่ครับ น่ารักมากน่ารักมาก ใช่ครับน่ารักมากน่ารักมาก ขอบคุณนะฮะทุกคน ฮาจอง ฮาจองชาลี in my room
아, 찰리님.
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเคโอเคใส่ใส่ใส่โอเคโอเคพูด ใช่ครับ อ่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Hi Daddy. I'm in Thai. I'm in Thai.
อาจุมา
Yes, 아줌마. 찰리님, 찰리님, 안녕하세요.
welcome to Thailand โอ้ยน่ารักมาก
Yes,
โอ
You know that you
เคทุกคนนะ ทุกคนรวมตัวสามารถถ่ายรูปเดี่ยวกับน้องเขาได้นะครับเรียงตัวถ่ายได้เลยนะครับ รบกวนทีมงานช่วยถือของด้วยน่ารักมาก ใช่ครับ
ดูแลน้องอยู่นะคะไม่เป็นไรนะคะพี่ๆทุกคนน่ารักมากเลยนะคะทุกคนเว้นระยะห่างให้น้องนะคะ
ใช่
ใครจะถ่ายรูปกับน้องเชิญได้เลย
ใช่ครับใช่น่ารักมาก สวยมากสวยมากจริงๆสวยมากทุกคนสวยจริงๆสวยจึ้งมาก สวยโอเค ขาวมาก
ได้ค่ะได้ค่ะ
ทุกคนสามารถถ่ายภาพเดี่ยวกับน้องเขาได้นะครับเรียงกันต่อคิวกันได้ครับ
One two three one two three โอเค
ขอบคุณจริงๆครับโอ้น่ารักมากชาลี ใช่อ่ะทุกคนเรียงไปเลยนะเรียงไปเลยอ่ะ ฝากดูแลนะดูพี่ take care น้องด้วยนะพี่ take care น้องด้วยนะลูกกระเป๋าเรื่องอะไรใช่ ใช่ครับ
โอเคจีนี่ I come โอเค
เดี๋ยวได้แล้วเดี๋ยวให้พี่โจ้ถ่ายด้วยใจเย็นเราเรียงทีละคน
ไอเตี้ยไปไหนโอเคจีนี่ I bye take care and all โอเค thank you bye bye
ว้าว ทุกคนไม่ต้องเขินนะเข้าไปทีละคนทีละคนได้ครับ
โอเค
ใช่
ไม่เหงื่อแตกอ่ะ
เรา
สวยมากครับตัวจริงสวยมากอ่ะทุกคนถ่ายรูปเดี่ยวได้นะน้องช่วงเวลาเนี้ยฮะต้องทำเวลาใช่ไปได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะจ๊ะ
อันนี้ต้องใครคะ
สวยมาก
มาอ๋อโอเค
พี่ไปประกบอยู่ตรงนี้ก็ได้ถ้าเกิดพี่ดูแลน้องเขาใช่แล้วก็พี่ถ่ายใช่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  ใช่ครับ ใช่ พี่ดูแลเลยพี่ดูแลเลยใช่โอเคโอเค ครับ นี่พี่โจได้แล้วครับพี่โจมาจากโคราชเลย นี่มาแล้วครับ
ใน TikTok
ใช่ครับ
2 3 ฮาจอง 1 2 3
ตื่นเต้นมาก
เขินไม่ไหว
ใช่ใช่ใช่ใครยังไม่ถ่ายนะครับไอ้ตรงนั้นมันขอไปถ่ายเดี่ยวทีละคนทีละคนเลยครับ เอาได้ครับเอาเลยค่ะ ใช่ใช่ครับ ใช่ ถ่ายเดี่ยวเสร็จปุ๊บเราจะได้ถ่ายรูปหมู่กันนะ ใช่ครับ ใจเย็นนะครับ ใจเย็นนะครับใช่ใช่ใช่นี่เลยให้น้องดูเลยตอนนี้ชาลีก็น่าจะอยู่ในห้องนี้แหละเรียงกันโอเคครับ ใช่ใช่ร้อนร้อนใช่ใช่ นะครับ แล้วก็ทำเวลาหน่อยนะครับแล้วก็ได้ถ่ายรูปหมู่ด้วย น่ารักมาก สวยมากสวยมากครับ น้องก็เขิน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 น้องก็ น้องก็เขินน้องก็เขินโอเค น่ารักมากใช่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  ใจเย็นทุกคนไม่ว่ากันนะไม่ว่ากันนะคะน่ารักน่ารักช่วยช่วยกันอยู่ละ โอเค เราขยับออกมานิดนึงมันบังฮะมันบังออกมานิดนึงครับมันบังประตูเขาครับใช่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  ใช่ใช่ใช่โอเค ได้ครับ ทำเวลานิดนึงนะทำเวลานิดนึงนะใช่ครับผม อ่า ใช่มีพัดลมใช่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 ทำเวลานิดนึงครับ ใช่ ใช่ใช่ใช่ นะครับเดี๋ยวเวลายะให้ประมาณสักเมตร2 เมตรนะคนอื่นจะได้กระชั้นชิดอะไรเงี้ยครับให้กระชับใช่ นี่
เนี่ยแน็กบอกว่า
ใช่ใช่ โอเคใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ สวัสดีครับ
พี่ทุกคนนะครับน้องแน็กฝากบอกว่าขอบคุณที่
ใช่ดีมากดีมากนี่ไงนะก็ แบบนี้ก็จะแบบนี้ก็จะง่ายขึ้นอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดน้องก็มีเวลาเขาถ่ายคู่อยู่แล้วครับถ่ายภาพเดี่ยวแน่นอนแต่ตอนนี้ ได้น่ารัก
เดี๋ยวให้น้องไปพักผ่อนนะคะ
นะโอเค
พี่จะให้ของขวัญน้องพี่ให้เราดูพี่น้อง
ใช่ครับใช่ใช่ ทุกคนไม่ว่ากันไม่ดราม่ากันเนอะมือใหม่นะครับตรงนั้น เออ นะครับ อ่า ขอบคุณนะครับอีกครั้งหนึ่งนะฮาจอง Can you say Thai many people your fan club in my room? Yes.
ที่รักที่รัก
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงครับ โอเค again again please นะ
ที่รักยกทีม Thank you so much. Always summer ขอบคุณมากมากค่ะคิดถึง
เออ Thank you so much. Welcome to Thailand.
Thank you. Thank you for waiting. Thank you so much.
อ่าว่าน่ารักครับน้องน่ารักมาก อืมใช่ใช่น่ารักครับ เอใช่ครับ ทุกคนนะน้องน่าจะร้อนแล้วก็คงจะรีบกลับโรงแรมขอบคุณแน็กชาลีด้วยนะที่เข้ามานะครับ ก็พยายามเก็บ moment น้องคงตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นดุกดิกดุกดิกมากนะครับ
แค่นี้แล้วเดี๋ยวพาน้องไปทางนู้นเลยนะคะขอบคุณพี่ทุกคนมากเลยนะคะ
น่ารักมากครับใช่ ใช่เดี๋ยวได้ถ่ายภาพรวมแล้วถ่ายภาพเดียวอาจจะไม่ครบทุกคนแต่ว่าได้ภาพหมู่แล้วทุกคนคงน่าจะเอาไปเก็บเป็นที่ระลึกได้นะครับ น่ารักมาก ใช่ สวยมากตัวจริงสวยมาก
โอเค โอเคโอเค มานะพี่น้องไปส่งน้อง
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวอาจุมาอาจุมา หนึ่งสองสาม
ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะไปเลยค่ะโอเค
ครับ ทุกคนน่ารักมาก น้องสามารถเดินกลับไปประตู9ได้ครับน้องเป็นผู้โดยสารใช่ครับโอเค
เจ๊แป๊บนึงนะเจ๊ไป
นะครับโอเค ฮาจองบ๊ายบายบ๊ายบาย โอเคบ๊ายบายโอเค thank you ครับไป เราส่งเขาแค่นี้นะครับทุกคนน่ารักมาก
แค่
นะ อ่ะ